ในส่วนของงวดนี้นั้น สวัสดี หนึ่งพันสองร้อย คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมคะใครเข้ามาแล้วหนึ่งขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมคะ สวัสดี หนึ่งพันสามร้อย คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วหนึ่งขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมคะขอสัก สองพัน คนดูได้ไหมคะ ขอสัก หนึ่งพัน เอยขอสัก สองพัน คนดูได้ไหมสวัสดี หนึ่งพันสี่ร้อย คนดูนะคะสวัสดี หนึ่งพันสี่ร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ เอาแหวนให้หน่อยหยิบแหวนหยิบข้อมือออกมาให้หน่อย สวัสดี หนึ่งพันสี่ร้อย คนดูขอคนละหนึ่งแชร์หยิบแหวนแหวน สวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย คนดูขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมคะ ไม่ถึงไม่เป็นไร ไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะสวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วนะคะ งวดนี้ งวดนี้หนึ่งชอบนะคะ งวดนี้หนึ่งชอบศูนย์ห้าสาม นะคะชอบมากเลยศูนย์ห้าสาม หนึ่งชอบศูนย์ห้าสามมากสองตัวหนึ่งชอบห้าสาม ใครใครได้ยินแล้วพิมพ์ขึ้นมานะว่าหนึ่งพูดอะไรไปนะ หนึ่งชอบศูนย์ห้าสาม ชอบสามตัวนะคะชอบศูนย์ห้าสามชอบเจ็ดแปดห้า ส่วน ส่วนเอ่อ สองตัวนะคะ ชอบห้าสาม ชอบเจ็ดแปด แล้วก็งวดนี้นะคะใครเป็นสายวิ่ง วิ่งที่ห้า นะคะ ฟันที่ห้านะหนึ่งชอบห้านะงวดนี้ งวดที่แล้วชอบศูนย์มาบนล่างงวดนี้ชอบห้าไม่รู้ว่า จะมาจะมาบนล่างเลยไหม สวัสดี หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะคะสวัสดี หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนดู งวดนี้ชอบห้า เม็ดเดียวศูนย์ห้าสามคนบอกว่าศูนย์สามสามศูนย์มันตัวเก่านะมันเพิ่งออกไปงวดที่แล้วหนึ่งชอบค่ะหนึ่งก็ยังชอบอยู่ ก็ยังตามอยู่ ลอตเตอรี่งวดนี้ก็ ทำลายล้างไปมากมายอยู่ค่ะ ไม่ได้นับเลยว่ากี่ใบแต่เยอะมาก เป็นคนให้หวยเพราะว่าเป็นคนชอบเล่นหวย ไม่ได้ให้หวยเพราะมีจิตสัมผัสญาณสัมผัสหรือสัมผัสพิเศษแต่อย่างใด ให้เพราะเป็นคนชอบเล่นชอบศูนย์ห้าสามนะคะ แล้วก็งวดนี้นะคะลงในกลุ่มแค่ชุดเดียวเพราะหนึ่งจะต่อจากนี้หนึ่งจะลงรัฐบาลไทยหนึ่งจะแจกรัฐบาลไทยแค่ชุดเดียวเพื่อลดเลขอั้นนะคะเพื่อลดเลขอั้นเนาะ แล้วก็ เอ่องวดหน้านะคะเราก็จะลงเลขเดียวเหมือนกันส่วนใครอยากได้อีกชุดหนึ่งก็คือ ซี เอฟ สินค้าเราจะส่งไปให้ที่บ้านนะคะ ไปแกะซองเอาที่บ้าน ไปแกะแกะซองเบิ่งเอาโลดว่ามันอันเลขอีหยัง เลขอีหยังแน่อยู่ในนั้นอยู่ทางไหนนั่น งวดนี้นะคะใส่สีแดงนะแต่ว่าตัวหนึ่งต้องใส่สีดำเพราะว่าหนึ่งไม่ถูกโฉลกกับสีแดงหนึ่งจึงต้องใส่สีดำนะคะ ก็ฝากกดติดตามเพจสำรองด้วยนะคะเพจน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษน้ำหนึ่งภาษาไทยคนกดถูกใจเพจ แปดหมื่น กว่าคน แปดหมื่นสี่พัน กว่าคนคนกดติดตามเพจประมาณ หนึ่งแสน คนนะคะฝากด้วยนะจ๊ะสามตัวชอบศูนย์ห้าสาม เจ็ดแปดห้า สองตัวชอบห้าสามชอบเจ็ดแปดใครเป็นสายวิ่งวิ่งห้าใครเป็นสายรูดรูดห้านะคะวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนขอให้เฮงขอให้ปังขอให้หมานขอให้สมหวังสมดังปรารถนาขอให้บารมีปู่เมตตาประทานโชคลาภประทานพรให้ให้ทุกคนมีกินมีใช้ในวันนี้นะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ มาซื้อของ ไปแล้ว